มาอัปเดตในส่วนของเหรียญ มหาปราบ10ทิศนะครับของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับผม องค์ที่โชว์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับอัปปาก้านะครับอัปปาก้าด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อพัดครึ่งองค์นะครับผมมาอยู่ข้างบนนะครับข้างล่างก็จะเป็นเสือแบบนี้ดุๆแบบนี้นะครับนะ ดุๆแบบนี้เสือคาบดาบแบบนี้นะครับเป็นพยัคฆ์อัฐมาศนะครับผมข้างหน้านะมาใบหน้าหลวงพ่อชัดก็ คมชัดประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับส่วนข้างหลังนะครับนี่ครับเป็น หนุมานนะครับหนุมาน นะครับหนุมานคุ้มดวงชะตานะครับ หนุมานนะครับผมหนุมานร่าย มนมหาปราบ10ทิศนะครับผมหนุมานร่ายมนครั้งนี่คือเนื้ออัปปาก้านะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นยันนะครับ คุ้มดวงชะตานะครับเป็นดวง มหาเจ้าสัวนะครับเพราะว่าตามหลักโหราศาสตร์นะครับตำแหน่ง8เป็นตำแหน่งมหาจักรนะครับตำแหน่ง4เป็นเกษตรธนบดีอะไรเงี้ยนะครับตามหลักโหราศาสตร์นะครับชื่อหลวงพ่อพัดนะครับปุญญกาโมอายุครบ100 ปีนะครับผม นะครับ มหาปราบ10ทิศนะครับผมนี่สวยงามประมาณนี้เลยนะครับข้างหน้านะครับข้างหลังสุดยอดนะครับข้างหน้าก็นุนๆเด้งๆนะครับ ข้างหลังก็นุนๆเด้งๆแบบนี้เลยนะครับผม หนุมานร่ายมนต์มหาปราบ10ทิศนะครับผมครับสวัสดีครับ